เรื่องของการบริหารจัดการ
ค่ะ
นะครับการให้วัคซีนนะครับการจัดหานี้เป็นของท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับตอนนี้ที่ออกมาเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่2ตัว
ค่ะ
นะครับก็คือไซโนแวคจากประเทศจีน อันนี้เป็นวัคซีนเชื้อตายอีกตัวหนึ่งก็ของแอสตราเซเนกานะครับซึ่งเป็น viral vector ก็คือใช้ไวรัสนะฮะอะดีโนไวรัสซึ่งเกิดโรคในลิงชิมแปนซีไม่เกิดโรคในมนุษย์เนี่ยเป็นตัวพาหะเอายีนของไอ้โรคโควิดเนี่ยใส่เข้าไปในคนนะครับตอนนั้นนี่มีอยู่2ตัว
ค่ะ
ที่คิดว่าน่าจะมาในเดือนกุมภาพันธ์นะครับแต่ก็ต้องรอจริงๆพวกนี้นะเพราะมันไม่มีความแน่นอน 100% พวกนี้ต้องยอมรับตรงจุดนี้ก่อนนะครับนั่นก็มี2ตัวที่คิดว่าน่าจะมาในเดือนกุมภาพันธ์ครับแต่ตัวไหนยังไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อก็คือ
ตอนนี้แอสตราเซเนกาเนี่ยขึ้นทะเบียนแล้ว
อ๋อ ค่ะ
นะอย.ให้แล้วนะครับส่วนเรื่องของไซโนแวคเนี่ย ก็กำลังพยายามที่จะขึ้นทะเบียนนะครับแต่นี้หลักฐานเนี่ยยังไม่ครบ 100% นะครับอย.ก็เลยยังไม่ได้ออกใบอนุญาตให้อันนี้ขออนุญาตทำความเข้าใจคือให้ทราบก่อนนะครับ
อืม ค่ะแต่หมายความว่าถ้าตัวของซีโนแวคเองถ้าผ่านเรื่องของอย.ขึ้นทะเบียนสำเร็จก็คือเราก็จะได้วัคซีนตัวนี้
เราก็คุยกันแล้วแล้วก็ของบจากรัฐบาลไปแล้วด้วย
ค่ะ
นะครับเขาก็สามารถชิปมาได้เลย นะครับ
ค่ะปริมาณเท่าไหร่บ้างคะของทั้งสองตัว
ทั้งสองตัวเนี่ย แอสตราเซเนกาตอนนั้นก็มีข่าวว่าประมาณเราขอเข้าไปนะจริงๆเราซื้อเขานะครับแล้วก็เขาผลิตในประเทศไทยน่าจะได้ประมาณต้นมิถุนายน
ค่ะ
นี้เราบอกว่าช่วงนี้มีมาก่อนได้ไหมนะฮะก็ด้วยความที่เป็นพันธมิตรกันนะครับเขาก็พยายามจะตัดหามาให้นะครับ 150,000 โดสก็แผนเนี่ยก็คือ 50,000 เนี่ยภายในเดือนกุมภาพันธ์ อีกแสนก็คือมีนาเมษา นะครับ
อืม
ส่วนซิโนแวคนั้นนะครับก็เจรจาไว้เนี่ย2 ล้าน นะครับก็ต้องรอขึ้นทะเบียนนะฮะนะครับก็อาจจะมาเป็น 200,000 800,000 แล้วก็ล้านหนึ่ง นะฮะแต่ละเดือนนะครับอันนี้คือแผนนะฮะแต่ทุกอย่างต้องมั่นใจตอนที่มาถึงประเทศไทยนั่นแหละ
อืม ค่ะ
<laughs> ตอนนี้กลายเป็นอย่างนั้นไปนะครับ
ค่ะแต่ว่าที่บอกว่าแนวโน้มนี่น่าจะเป็นภายในเดือนกุมภาพันธ์ของแอสตราเซเนกาใช่ไหมคะยังเป็นอย่างนั้นอยู่
ครับผม ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับคิดว่าตอนนี้เราวางแผนก็คือของ แอสตราเซเนกา 50,000 โดส
ค่ะ
นะครับผมเองมีหน้าที่ว่าถ้าวัคซีนมาถึงประเทศไทยเนี่ยนะครับจะเอาไปฉีดให้พี่น้องประชาชนได้อย่างไร นะครับเป้าหมายเราคือต้องปลอดภัยที่หนึ่งเลยนะ
อืม
ที่สองก็คือประสิทธิภาพนะครับฉีดแล้วได้ผลดีตรงจุดไหนกลุ่มไหนอะไรต่างๆนะฮะ ความรวดเร็วนะครับถ้าได้ของมาต้องฉีดให้เร็วที่สุดเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับเร็วที่สุด อีกเรื่องก็คือเรื่องของความเป็นธรรม นะครับควรจะฉีดกลุ่มไหนนะครับเป็นไปตามความเป็นธรรมไม่ใช่ว่าเอานี่พวกกันไปฉีดก่อนเนี่ยไม่ได้อันนี้คือสิ่งที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีและท่านนายกรัฐมนตรีท่านมอบมาให้ดำเนินการนะครับก็
อืม
พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับมีสิทธิ์ที่จะฉีดฟรีแต่เนี่ยขึ้นกับความสมัครใจนะครับ
ค่ะ ทีนี้ก่อนหน้านี้มีข่าวออกไปว่าอาจจะฉีดเข็มแรก14กุมภาอันนี้จริงเท็จยังไงคะ
เออ ตอนนั้นนะเป็นเพียงแค่คณะอนุกรรมการเนี่ยวางแผน
อ๋อ
นะครับในวันนี้เราไม่อยากพูดแล้วเรารอจนของมาก่อนเราค่อยกำหนดดีกว่าคือพอของมาปุ๊บตอนนั้นเราคุยกันบอกว่าถ้าเขามาสัปดาห์ที่1ของเดือนกุมภาพันธ์สัปดาห์ที่2เนี่ยเราก็ไปตรวจดูเหมือนกับกรมวิทยาศาสตร์ต้องดูว่ามีคุณภาพถูกต้องไหม
ค่ะ
นี่เขาเรียกว่า lot release
ค่ะ
นะครับเคยคุยกับท่านอธิบดีกรมวิทย์บอกอาจใช้เวลา5วัน นะครับแล้วก็มีการกระจายขนส่งไปในพื้นที่ที่ต้องการฉีดด้วยเพราะฉะนั้นสัปดาห์ที่3เนี่ยเราก็คิดว่าเราเริ่มฉีดได้
อืม
นี้ถ้าเกิดของมาสัปดาห์ที่2เราก็เลื่อนไปของมาสัปดาห์ที่3ก็เลื่อนไปเอางี้กันแล้วกันนะครับ
อ๋อก็คือตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ fix เวลาแน่นอนแต่ก็คือรอของมาถึง
รอของมาถึงแต่เราวางแผนตอนนั้นเราคิดว่าถ้ามาต้นกุมภาเราก็ได้ฉีดได้กลางกุมภา
พอของมาถึง ค่ะ อืม
แต่ถ้าของมาปลายกุมภาเราก็อาจจะฉีดได้เป็นกลางๆต้น อาจจะกลางๆมีนาคล้ายอย่างนั้นอันนี้นะฮะคร่าวๆครับ
อ๋อ ก็คือสรุปแล้วคือนับจากตอนที่ของมาถึงก็จะใช้ระยะเวลาในการดำเนินการอีกประมาณ2-3สัปดาห์ประมาณนี้ใช่ไหม
ผมว่าบางที ดูที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เท่านั้น
ค่ะ
นะครับพอของมาออกจากท่าเรือนะครับหรือผ่านศุลกากรผ่านพิธีการอะไรเขาเนี่ยนะแล้วก็มาที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อดูคุณภาพหลังจากนั้นก็กระจายได้เลยนะครับ
อืมค่ะทีนี้เรื่องของกลุ่มเป้าหมายอะค่ะที่ จะได้รับวัคซีนในแต่ละล็อตเอาล็อตแรกก่อนก็ได้ว่าจะเป็นใครบ้างค่ะ
ครับ คือดูแล้วเนี่ยทางผู้เชี่ยวชาญบอกเนี่ยจากผลการที่เขาไป ศึกษาไปฉีดทดลองดูเนี่ยนะเปรียบเทียบกับยาหลอกเนี่ยเขาบอกมันจะได้ผลเนี่ยนะครับประมาณ 70% ก็คือไม่ให้เกิดอาการ
อืม
นะฮะแต่เขาไม่ได้ศึกษาว่าเอ๊ะแล้วมันป้องกันการแพร่กระจายไหม ไอ้ตรงนี้ต้องรอดูประเทศต่างๆเขาฉีดแล้วเป็นยังไงอันนั้นคนไม่กี่หมื่นไงแล้วเกิดคนเป็นล้านอะไรเงี้ยเนาะเราก็รอดูว่าในอย่างเช่นในสหราชอาณาจักร UK เงี้ยฉีดไปแล้วมันป้องกันการแพร่กระจายโรคไหม แล้วตอนนี้เราเอาผลเบื้องต้นมาดูผู้เชี่ยวชาญเขาบอกอันนี้มันแสดงว่าฉีดไปแล้วจะได้ไม่ป่วยแล้วก็ลดความรุนแรงนะครับไม่อยากให้เกิดว่าต้องไปนอน ICU หรือเข้าโรงพยาบาลจนล้นอย่างเงี้ย นะครับนั้น ที่เขากำหนดไว้ในระยะแรกเนี่ยมี4กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่1ก็คือบุคลากรทางการแพทย์
ค่ะ
นะคุณหมอจะได้ไม่ป่วยคุณพยาบาลอย่างเงี้ยที่ทำงานอยู่เนี่ยระบบการสาธารณสุขก็มีคนให้บริการได้นั่นคือกลุ่มที่1กลุ่มที่2ก็คือคนซึ่งไปช่วยงานหมออย่างเช่นอาจจะเป็นอสม.ที่อยู่ด่านหน้าอย่างเงี้ยเนาะหรือทหารตำรวจตม.อย่างเงี้ยนะครับที่เข้าไปดูแลนะครับแล้วก็มีส่วนในการที่จะช่วยเรื่องของดูแลผู้ป่วยกลุ่มที่2กลุ่มที่3ก็เป็นพวกที่ป่วยโรคเรื้อรังนะครับที่ป่วยโรคนี้แล้วถ้าเกิดอย่างเช่นมีเบาหวานอยู่เนี่ย แล้วถ้าเกิดป่วยด้วยโควิด-19 เป็น 19 ไปเนี่ย โอกาสที่จะเสียชีวิตหรือว่าโอกาสที่เป็นหนักเป็นรุนแรงต้องเข้า ICU เนี่ย ต้องใช้เครื่องหายใจนะมากกว่าคนกลุ่มอื่นนั้นกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่3 กลุ่มที่4ดูอายุเลยครับมากกว่า60ปีขึ้นไป
อืม
นะฮะเพราะเท่าที่ผ่านมาเนี่ยสถิติเนี่ยคนที่สูงอายุเนี่ยนะมีโอกาสที่จะรุนแรงนะครับแล้วเสียชีวิตได้นะอันนี้คือ4กลุ่มที่เป็นเป้าหมายในระยะแรก ระยะที่2ก็ค่อยขยายไปกลุ่มอื่นอาจจะกลุ่มที่บริการสาธารณะ นะฮะ สุดท้ายก็คนไทยทุกคน นะครับอันนี้ก็เป็นระยะที่เราวางไว้นะครับ
ค่ะซึ่งกลุ่มทั้งหมดคือทั้งหมดนี้คือจะเป็น4กลุ่มแรก ที่จะ
4 กลุ่มแรกครับถ้าเกิดของเรามาน้อยเนาะ
อืม
เพราะว่า4กลุ่มแรกเนี่ยที่ดูตัวเลขทั้งหมดเนี่ย19ล้านคน นะฮะกลุ่มแรกระยะที่1เลยเนี่ยช่วงนี้คน4กลุ่มเนี่ย19ล้านคนนั้นของมาแค่สมมติ 50,000 อย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็ต้องเรียงลำดับ นะฮะเราก็มองว่าโอเคอาจจะเป็นกลุ่มที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับอันที่2ก็เป็นกลุ่มซึ่งอยู่ด่านหน้าอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราคำนึงถึงความปลอดภัยอันดับหนึ่งนั้นกรรมการผู้เชี่ยวชาญบอกว่าอย่าไปเสี่ยงเลยบางทีคนสูงอายุกับคนที่ป่วยเป็นโรคเรื้อรังเนี้ย
อืม
บางทีพี่น้องประชาชนคนไทยบอกหมอลองก่อน <laughs> ให้หมอฉีดหมอก่อนได้ไหมเพราะหมอเนี่ยเป็นคนที่รู้เรื่องวัคซีนมากที่สุดเขาจะดูว่าหมอฉีดไหม
อืม
นะฮะแล้วก็โอเคส่วนใหญ่ทั่วโลกเลยนะไปดูมาเนี่ยส่วนใหญ่จะกลุ่มที่1จะเป็นบุคลากรทางการแพทย์
ค่ะ
เรามีโพลถามพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนก็บอกฉีดพวกหมอไปก่อนเถอะ
อ่า
อันนี้เพราะนั้นเราก็เอาพวกนี้ทั้งทางวิชาการกับเรื่องของความรู้สึกเรื่องความคิดเห็นก็มากำหนด นะฮะแล้วก็กำหนดจุดปุ๊บอันนี้คือคนที่เสี่ยง อันที่2พื้นที่ นะฮะเพราะว่าของมีน้อยเนี่ยมันก็ต้องใช้2ตัวเนี้ย นะครับโอเคคนกลุ่มเสี่ยงแล้วอยู่ในพื้นที่เช่นสมุทรสาครอันนี้น่าจะได้ฉีดเป็นเบอร์1ของประเทศเลย ในกทม
อืมค่ะ
นะฮะ ตอนนี้แล้วก็ที่เป็นสีแดงเข้มคือสมุทรสาครที่เดียว
อืม
ไอ้แดงที่อยู่รอบสมุทรสาครก็กทมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการ นะอันนี้ก็ตามเรียงลำดับไปเนาะเราก็ต้องดูตัวเลขนะอีกจุดหนึ่งที่เราดูก็คือบุคลากรทางการแพทย์ที่อยู่ใน โรงพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วย อันนี้คือสิ่งซึ่งเราพยายามวางแผนแล้วก็บ่ายนี้จะเข้าที่ประชุมคณะอนุกรรมการว่าเห็นชอบตามนี้ไหม นะครับอันนี้พูดให้ฟังในหลักการนะครับ
ค่ะก็คือ แต่ว่าล็อตแรกเนี่ยจะเข้ามามี
ครับสมมติตัวเลขที่ 50,000 ครับ
50,000 ก็คือจะได้เป็น50,000คนเลยหรือเปล่าหรือว่าจะแบ่งไว้2โดสยังไงคะ
คือดูแล้วเนี่ยระยะเวลาที่ฉีดเนี่ยเข็มที่1เข็มที่2เนี่ยผู้เชี่ยวชาญบอกว่า
ค่ะ
ประมาณสัก3เดือน12สัปดาห์เนี่ยภูมิต้านทานขึ้นดีดีกว่าไปฉีดห่างกันเดือนเดียวอะไรเงี้ยนะคือเขาบอกอย่างน้อยๆเนี่ยต้อง6สัปดาห์ขึ้นไป
อืม
นะฮะตอนนี้นะใน leaflet หรือในใบกำกับยาที่ขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยเขาก็ให้ระยะไว้ใน4ถึง12สัปดาห์ ก็คือ 1-3 เดือน
ค่ะ
คณะกรรมการทางผู้เชี่ยวชาญเขาดูแล้ววันนี้ฉีด1กับ2นะห่างกันประมาณสัก10ถึง12สัปดาห์ดีกว่า
ค่ะ
นะครับงั้นเวลานัดเราก็จะลงนัดเนี่ยห่างจากเข็ม1 10ถึง12เพราะฉะนั้น 50,000 แรกนี่คงฉีดปูพรมเลย 50,000 คนเลยฮะคงไม่มาเก็บเอาไว้
อ๋อได้
นะฉีดแค่ 25,000 แล้วเก็บไว้อีก 25,000 เนี่ยไม่จำเป็น
ค่ะ
นะคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ
ก็คือสรุปแล้ว50,000แรกเนี้ยก็คือจะเป็น
50,000 คน
50,000คนซึ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์
ครับ ทางการแพทย์กับคนที่ทำงานด่านหน้า
ในพื้นที่เสี่ยงด้วยใช่ไหมต้องพื้นที่เสี่ยงก่อน
ในพื้นที่เสี่ยงครับผม หรือพื้นที่หรือโรงพยาบาลซึ่งดูแลผู้ป่วยอยู่
ค่ะ
ครับ
ทีนี้วิธีในการกระจายวัคซีนหรือว่าเลือกผู้ที่จะแบบได้มีสิทธิ์ในการรับการฉีดจะดำเนินการด้วยวิธีไหนอะคะ
อันนี้ก็ให้โรงพยาบาลอย่างเช่นสมุทรสาครเนี่ยเขาไปถามบุคลากรที่อยู่ทำงานด่านหน้านะสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยนะคนที่อยู่การเงินการบัญชีอยู่ห้องออฟฟิศอย่างเงี้ยไปก็เอาไว้ทีหลังไว้อีกคิวหนึ่ง
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ไปถามดูว่าคุณสมัครใจไหม อันนี้เป็นไปตามความสมัครใจ นะครับ
อ๋อก็คือว่าเราก็จะดูก่อนว่า เราจะส่งไปให้ในพื้นที่ไหนแล้วเราก็จะถามอีกทีว่า
เราถามเขาเลยวันนี้ตอนนี้กำลังขอบัญชีเขาว่าอย่างสมุทรสาครเนี่ยมีคุณหมอกี่คน
ค่ะ อ๋อ
มีคุณหมอ80คนต้องการฉีดกี่คน
ค่ะ
สมัครใจฉีดกี่คนที่เหลือไม่สมัครใจเราก็ไม่จัดให้
อืม
พยาบาลมีเท่าไหร่มี300นะครับแผนกที่อยู่ด่านหน้าที่ดูกับคนไข้เนี่ยกี่คนนะครับเสร็จแล้วต้องการฉีดกี่คนเรากำลังขอตัวเลขนี้เข้ามาครับ
อ๋อก็คือตอนนี้ดำเนินการแล้วเพื่อจะขอตัวเลขหมายความว่าถ้าสมมุติว่าความสมัครใจที่ต้องการเนี่ยน้อยแล้วจำนวนโดสเหลือเนี่ย
ดำเนินการขอตัวเลขกันอยู่ครับผม ครับ
ก็จะ
กระจายออก
ล็อตล็อตแรกก็จะไปต่อในกลุ่มผู้มีโรคประจำตัวผู้สูงอายุได้เลย
คือรอบแรก 50,000 เนี่ยคงยัง วันนี้จะประชุมกันบ่ายนี้
ค่ะ
นะครับอย่างผู้เชี่ยวชาญยังอยากให้ยังไม่อยากลงไปถึงขนาดผู้ป่วยแล้วมันมีความเสี่ยงสมมตินะ คือเรียกว่าล็อตแรกนี้ต้องเอาคนที่ไม่เสี่ยง หมอเนี่ยเป็นคนที่น่าจะรู้ดีที่สุด นะครับที่จะดูแลตัวเองแล้วรู้เรื่องวัคซีน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ดูว่าโอเคสมมติเป็นไข้ปวดเมื่อยไม่ควรฉีดหรืออะไรเงี้ยเขาจะรู้ตัวไงพวกหมอพวกพยาบาลเนี้ย
อ๋อ
นั้นเอาคนซึ่งคิดว่าฉีดแล้วปลอดภัยที่สุดเนี่ยฉีดก่อนเลยในประเทศ
อืม ค่ะ แล้วทีนี้พอผ่านไปล็อตแรกแผนการกระจายวัคซีน
ครับ
ต่อไปอะค่ะ
อันนี้อย่างที่บอกเนอะ4กลุ่มเนี้ย นะครับสีแดงมาก่อนใช่ไหมฮะแล้วค่อยๆกระจายไป นะครับตามปริมาณวัคซีนที่มา
ค่ะ
นะอันที่1คือคนเสี่ยงที่2พื้นที่เสี่ยงและ3ที่ปริมาณวัคซีนที่ได้มาอันนี้ก็เป็นปัจจัยหรือเป็นเหตุเป็นผลในการที่กระจายของนะครับ
อืมค่ะทีนี้เราจะมีมาตรการฉีดเชิงรุกไหมคะหรือว่าก็ แค่ตามถามเลือกพื้นที่เลือกความเสี่ยงแล้วก็ถามตามความสมัครใจอย่างเดียวจะ
เรายึดหลักเรื่องความปลอดภัยเพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งเลยเนี่ยต้องฉีดในโรงพยาบาล
ค่ะ อืม
นะครับฉีดในโรงพยาบาลยิ่งตอนนี้ของไม่ได้มีเยอะเนี่ยนะฉีดในโรงพยาบาลแล้วก็ให้คุณหมอเนี่ยเขาฉีดกันก่อนต้องมีการพูดคุย ฉีดเสร็จต้องนั่งรอวันครึ่งชั่วโมง ดูว่ามีผลเฉียบพลันไหม นะครับแต่เท่าที่ดูจากต่างประเทศนี่ไม่มีนะฮะไม่พบของแอสตราเซเนกาเนี่ยไม่ค่อยพบซิโนแวคก็ไม่พบ
ค่ะ
นะครับของบริษัทอื่นเนี่ยที่เป็นพวก mRNA นี่ยังเจอ ที่มี anaphylactic shock ก็คือพิษเฉียบพลันอะไรเงี้ยนะครับภายในครึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาเจอกันเยอะเหมือนกันประมาณ 11.1 ต่อ 1 ล้านคนที่ฉีด
อืม
ก็คือว่าล้านคนมีผลข้างเคียงตัวนี้อยู่ 11 คน แต่เป็นบริษัทอื่นนะอันนั้นเราไม่ได้สั่งเข้ามายี่ห้อตัวนั้นไม่ได้สั่งเข้ามานะครับ
ค่ะ
นั้นก็ต้องระวังก็ต้องเตรียมตรงนี้ นะถ้ามีใครมีแพ้ขึ้นมาเหมือนฉีดยาทั่วไป
อ๋อ
นะครับฉีดเพนิซิลลินมีช็อกมีแพ้ได้คุณหมอต้องช่วยให้ทัน ต้องเรียกว่าเตรียมยาเตรียมอะไรทุกอย่างไว้ให้พร้อมครับผม
ค่ะ
นั้นต้องในโรงพยาบาลก่อนนะถ้าดูแล้วปลอดภัยเนี่ยแล้วต้องการเราเร่งให้ฉีดเร็วขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะขยายไปในสถานีอนามัยหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลตอนนั้นคือวัคซีนตอนมาเยอะๆแล้ว
อ๋อ ค่ะ
นะอันดับ3นี่ถ้าเกิดว่า ต้องการเร่งอีกเราก็อาจจะมีโมบายออกไป นะอาจจะเช่นเป็นเรื่องของรถพยาบาลอย่างเงี้ย หรือบางคนบอกตั้งจุดเลยไหมอย่างที่บางประเทศเขาเนี่ยโอ้ตั้งจุดเลยไปหาห้องใหญ่ๆแล้วก็เอาคนเข้ามาฉีดอย่างเงี้ยนะ อันนั้นก็เป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วกันผมว่านะครับผมคิดว่า1 2 3นี่เราก็น่าจะฉีดได้วันหนึ่งเยอะแล้วล่ะ
อืม
นะครับน่าจะมีศักยภาพพอ
ค่ะก็คือเท่ากับว่าระยะแรกเนี่ยจะต้องในแบบนี้ก่อนอย่างเดียว
โรงพยาบาลก่อน ปลอดภัยที่สุดเอาปลอดภัยนะฮะ
ค่ะซึ่ง การ ผลเฉียบพลันหรือว่าโอกาสการเกิดผลข้างเคียงเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างคะมียังไงบ้าง
นี่ของบริษัทอื่นยี่ห้ออื่นนะ
ค่ะ
หรือว่าฉีดยาทั่วๆไปเนี่ยบางทีผื่นขึ้น ลมพิษขึ้นผื่นขึ้นทั้งตัวเลย นะครับแล้วก็อาจจะแบบแน่นหายใจไม่ออก นะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นพวก anaphylactic shock เงี้ยนะครับอันนั้นก็ต้องรีบแก้ไข นะที่จะเจอส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อ๋อค่ะแต่ก็คือว่าผลข้างเคียงคือไม่ได้อยู่ในระดับที่อันตรายใช่ไหมคะหรือว่า
คือดูจากตัวเลขจากการศึกษาทดลองที่อ่านดูเนี่ยไม่พบ
อืม
ของแอสตราเซเนกาเนี่ยไม่พบ
ค่ะ
นะครับนี้เราก็รอดูประสบการณ์จากประเทศอื่นที่เขาฉีดไปแล้ว ที่เขาฉีดแอสตราเซเนกาไปเราคอยตาม อันเนี้ยก็ไม่ได้พบว่ามีมากแต่เป็นของบริษัทอื่นเนี่ยบางทีมัน
ค่ะ
11.1 อีกตัวหนึ่งประมาณ2ในล้าน นะ
อ๋อ
ถ้าไข้หวัดใหญ่เนี่ยประมาณ1ในล้าน
ค่ะ
วัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่เราฉีดกันเนี่ยนะประมาณ1ในล้าน ที่เจอแบบพวกช็อกเฉียบพลัน
ค่ะคุณหมอถามนิดนึงว่าแอสตราเซเนกาตัวที่จะเข้ามาก่อนตัวที่ไม่ใช่ไทยผลิตอะค่ะ
ครับ ครับ
ตัวเนี้ยผลิตที่ไหนคะ
เดิมเนี่ยนะครับมันก็เหมือนมีข่าวออกไปไง ว่า EU
ค่ะ
แต่ตอนนี้ EU ขาดแคลน นะข่าวก็ว่าเขาจะบล็อกไม่ให้เรามาเราก็ลุ้นกันอยู่เนี่ย
อ๋อ
นะครับ เหมือนเมื่อวานท่านรัฐมนตรีท่านก็พูดใช่ไหมรองนายกแล้วก็ข่าวออกเนี้ย เราก็รอดูว่าเขาจะ confirm เรายังไงบ้างครับผม
อ๋อก็คือยังรออยู่ว่าจะเป็นตัวจากที่ผลิตที่ไหน
ครับผม
อืมค่ะ
แต่ผลิตที่ไหนก็เหมือนกันฮะเพราะว่าคุณภาพพวกยาพวกนี้นะ ถึงแม้อนาคตผลิตในสยามไบโอไซเอนซ์ประเทศไทยเนี่ยคุณภาพก็ต้องได้มาตรฐานเดียวกันหมด
ค่ะ
นะครับเขาใช้เทคโนโลยีเดียวกันนะครับแล้วมีการตรวจสอบคุณภาพอยู่แล้วครับ
ค่ะทีนี้ก็นิดนึงค่ะว่ามีก็เป็นคำถามที่หลายๆคนก็ถามมาว่าทำไมถึงเราถึงเลือกเป็นแอสตราเซเนกาเป็นตัวหลักที่เราจะใช้อะ
จริงๆมีคณะกรรมการจัดหาเขาดูอยู่นะฮะทางเทคโนโลยีต่างๆมีเทคโนโลยีแบบไหนบ้าง
ค่ะ
ต้องคิดตอนนั้นน่ะยังไม่มีวัคซีน นะฮะแล้วอยู่ในขั้นศึกษาวิจัยทั้งนั้นเลย
ค่ะ
เขาก็จะตามทดลองดูทุกยี่ห้อเลยทุกบริษัท ทดลองในหนูเป็นยังไงทดลองในลิงเป็นยังไงได้ผลไหม มีผลข้างเคียงเป็นพิษอะไรไหมอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ที่ออกมาในปัจจุบันเนี้ยอันที่หนึ่งคือใช้เชื้อตายก็คือจีน เราก็ติดต่อไซโนแวค อันที่สองเนี่ยเทคโนโลยีกลางเก่ากลางใหม่เนี้ยนะใช้ไวรัสเป็นพาหะอย่างของแอสตราเซเนกาเนี่ย นะครับเราก็ดูตรงจุดนี้ อันที่3ก็ใหม่เอี่ยมเลย mRNA ที่ทางจุฬากำลังพัฒนาอยู่ตรงเนี้ย นะครับเราก็ดู3ตัวนี้นี่แหละดูว่ามันได้ผลไหมมันปลอดภัยไหม
ค่ะ
นะครับคอยตาม paper ตามอะไรต่างๆนะครับเสร็จแล้วเราก็ต้องดูว่าโอเคถ้าได้ยามาแล้วเป็นยังไงอย่างพวก mRNA เนี่ยต้องเก็บในตู้เย็นเนี่ย -70 -60 ซึ่งจุดนี้ประเทศไทยเราไม่มี ถ้ามีก็ต้องไปพัฒนาขึ้นมา
อืม
เราเก็บได้ใน 2-8 องศา นะครับแล้วเรามีวัคซีนทั่วไปมันเก็บอยู่ 2-8 องศา นะครับซึ่ง2ตัวแรกอย่างเงี้ยนะครับพวกเชื้อตายของจีนเงี้ยไซโนแวคเงี้ยเนาะกับแอสตราเซเนกาเนี่ยเก็บใน 2-8 ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเราเอาเนี่ยแหละได้ผลนะ
อืม
โอเคแล้วก็เก็บหรือว่าสต็อกไว้ได้ง่ายนะ cold chain ก็คือเรียกว่าระบบคุณภาพความเย็นไม่มีปัญหา นะครับเราก็เลยออกมาที่2ตัวนี้นะครับทีนี้ประจวบกับอย่างนี้ด้วยนะครับแอสตราเซเนกาเนี่ยเขาจะหา
อืม
ที่ผลิตเพราะเขาเองเนี่ยเขาต้องการที่จะผลิตแล้วเพื่อกระจายให้คนทั่วโลกได้ใช้ นะครับใน Southeast Asia หรือประเทศอาเซียนเนี่ยมีที่ไหนที่เป็นแหล่งผลิตได้บ้าง เขาก็เลือกที่สยามไบโอไซน์นั้นอันนี้เป็นโอกาสที่โอเคได้ปลอดภัยนะครับแล้วก็เก็บได้ดีด้วยมันยังได้ประโยชน์คือเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาผลิตในประเทศไทยคนที่อยู่โรงงานสยามไบโอไซน์เนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีตรงจุดนี้มันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถพึ่งตนเองยั่งยืนได้ คือผลิตในประเทศเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะอ้าวขอซื้อได้เยอะ นะครับสามารถที่จะซื้อได้เยอะอย่างเช่นเขาบอกบางทีถ้าผลิตได้200 ล้านอย่างเงี้ยนะต่อปีอย่างเงี้ยเขาอาจจะให้เราถึงครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
มันขึ้นกับเรามีกำลังฉีดแค่ไหน นะมันก็หลายๆปัจจัยมันก็เลยมาลงที่ตรงแอสตราเซเนกานะครับ
ค่ะในส่วนของซีโนแวคอะค่ะ
ครับ
ก็เหมือนกับว่าพอมีข่าวว่าหลายๆประเทศถอนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยทำให้คนไทยก็เกิดความไม่เชื่อมั่นแล้วว่าเป็นวัคบอกว่าเป็นวัคซีนจากจีนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ จริงๆตอนนี้วัคซีนที่เราซื้อมาใช้เนี่ยนะ ก็ของจีนเราก็ใช้ไข้สมองอักเสบเงี้ยนะ
อืม
หรือไข้หวัดใหญ่เงี้ยนะของอินเดียเราก็ใช้ซื้อจากวัคซีนของอินเดียของจีนอยู่อันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับทั้งหมดที่ผลิตประเทศไหนก็ตามเนี่ยจะมาใช้ประเทศไทยเนี่ยอย.ต้องตรวจสอบต้องขึ้นทะเบียนที่อย.เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็ขอให้มีความมั่นใจในระบบของเรา นะครับจากประเทศอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้มาตรฐานเราก็ไม่เอามาฉีดให้พี่น้องประชาชนคนไทย นะครับทีนี้ ผมยังเคยถามพวกหมอเลย อ้าวใครต้องการฉีดอะไรบ้างตอนนี้มันมีข่าวมา2บริษัทเนี้ย2ยี่ห้ออย่างเงี้ย ถ้าหมอมีอายุหน่อยท่านจะฉีดไซโนแวค ถ้าหมอหนุ่มๆสาวๆท่านจะฉีดแอสตราเซเนกา
เพราะอะไรคะ
ก็คนอายุมากก็จะเอาสิ่งที่คุ้นเคย
อ๋อเพราะอ๋อ
วัคซีนเชื้อตายมัน
อืม
พัฒนามานานแล้ว
ค่ะ
คนหนุ่มสาวเขาก็ เอาของใหม่นิดนึงเทคโนโลยี
อืม
เหมือนคนใช้โทรศัพท์อะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เอาตามที่เขารับรู้มาความคุ้นเคยอันนี้เป็นอย่างนั้นนะครับนั้นตรงนี้จุดนี้นี่ก็ให้หมอเขาได้ลองฉีดก่อนก็ดีเหมือนกันนะแล้วดูผลว่าหมอเขาว่ายังไงกันนะครับ
อืม อ๋อแต่ก็คือวัคซีนชนิดอื่นๆส่วนมากก็ผลิตในจีนอยู่แล้วใช่ไหมที่เราใช้กันอยู่
ที่เราใช้อยู่ที่ผมบอกทั้งจีนทั้งอินเดียแล้วก็โอเคทั้งยุโรปก็มีแต่ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยใช้วัคซีนของจีนของอินเดียเลยไม่ใช่
อืม อืม ค่ะ
นะครับ
ทีนี้เห็นว่าเราจะไม่ฉีดในกลุ่มเด็กต่ำกว่า18ด้วยใช่ไหมคะ
คือตอนที่เขาไปทดลอง
ค่ะ
นะครับที่ว่าทดลองเป็นหมื่นคนนะที่ในอังกฤษที่ในบราซิลเนี่ย เขาฉีดในคนอายุ18ปีขึ้นไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาเคยทดลองแบบนั้นปุ๊บเนี่ยคนต่ำกว่า18เนี่ยเราก็ไม่กล้าฉีด
อืม
เราฉีดตามโปรโตคอลที่เขาทดลองเขาฉีด ใช่ไหมฮะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดที่กำหนดไว้นะครับว่า18ปีขึ้นไปดูแล้วปลอดภัยมีปัญหาอะไรถ้าเกิดไปฉีดต่ำกว่า18แล้วมีปัญหาขึ้นมาคราวนี้ลำบากแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยต่ำกว่า18เรายังไม่ฉีดครับ
อืมก็คือตามเอาตามผลวิจัยอ่า
ตามที่โปรโตคอลที่เขาเคยวิจัยไว้
ค่ะทีนี้ในกลุ่มเด็กเล็กจะมีความกังวลเรื่องการติดเชื้อไหมคะ ถ้าไม่ได้รับวัคซีน
เด็กเล็ก ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเด็กเล็กไม่ได้ไปไหนเนี่ยส่วนใหญ่ไปดูเด็กเล็กติดจากพ่อแม่งั้น
อืม ค่ะ
นะเราก็ฉีดพ่อแม่เราคิดว่าอย่างนั้นนะ
อ๋อ ค่ะทีนี้การพอฉีดเข้าไปแล้วอะค่ะเราจะดำเนินการติดตามผลหรือว่าเตรียมการรองรับอย่างไรหากเกิดผลข้างเคียงหรือว่ายังไงขึ้นมา
หนึ่งเฉียบพลันเลยเนี่ยต้องฉีดในโรงพยาบาล
ค่ะ
ฉีดโรงพยาบาลเสร็จแล้วพอกลับไปปุ๊บเนี่ยเรามีการติดตาม1วันแล้วคุณเป็นยังไงบ้าง7วันเป็นยังไงบ้างนะครบ1เดือนอันนี้มีการติดตามผลแล้วปกติก็อาจจะต้องไม่รู้แหละอาจจะมีอสม.ไปตาม บุคลากรใช้โทรศัพท์เอา
อืม
นะครับถ้าเขตเมืองใครมีโทรศัพท์ดิจิทัลเราก็มี เหมือนเป็น LINE OA พยายามจะทำ LINE OA เพราะว่าคนเล่น LINE เยอะในประเทศไทยเนี่ย เล่น LINE ต้อง40ล้านบัญชีอย่างเงี้ยคิดว่าน่าจะสะดวกที่สุด
ค่ะ
นะครับเราก็จะคอยให้เขาตอบกลับมา
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็คอยประเมินคอยรายได้นะครับแล้วก็คงมีเป็นเบอร์ศัพท์ call center ใครมีเหตุด่วนฉุกเฉินอะไรก็โทรมาได้อันนี้คือระบบที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ
ค่ะจะเป็นระบบศูนย์กลางหรือว่าจะให้แต่ละโรงพยาบาลดูแลในพื้นที่อะค่ะ
ต้องแต่ละโรงพยาบาลต้องดูแลในพื้นที่คือข้อมูลมันเข้ามาปุ๊บเนี่ยแต่ละพื้นที่เขาต้องดูข้อมูลนี้ได้
อ๋อ ค่ะ
นะครับอาจจะใช้เบอร์โทรศัพท์อย่างเช่น 1669เนี่ยกำลังนี้ประสานกันดูว่าตรงไหนที่สะดวกที่สุด ถ้า 1669 ปุ๊บโทรมาแล้วมีปัญหาปุ๊บรถพยาบาลไปรับได้ทันที
อืม
อันนี้คือวางระบบที่ว่าอย่างที่ผมบอกอะปลอดภัยอันดับหนึ่งเลยนะ อะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะจะมีความกังวลไหมคะเพราะเห็นมีบางประเทศก็ฉีดแล้วก็เกิดเสียชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ถามว่ากังวลไหม
ค่ะ
มันก็ต้องมีความกังวลแหละนะเพราะมันเป็นวัคซีนใหม่ แล้วเราฉีดรณรงค์เนี่ยทั่วประเทศเลยเนาะ อย่างน้อยๆเนี่ย50ล้านคน มันเป็นงานใหญ่แล้วไม่เคยมีรณรงค์ฉีดมากขนาดนี้ เคยฉีดตอนนั้นปี 2558 เคยฉีดวัคซีนป้องกันคอตีบ นะเรารณรงค์ตอนนั้นเราก็ตั้งเป้าประมาณ 20 ล้านคนเนี่ย แล้วรณรงค์ ก็มีปัญหาตรงเนี้ยอาจจะมีคนแพ้คนปวดคนเป็นลมอะไรเงี้ย นะครับ อันนี้คือข้อซึ่งเราต้องรู้อย่าไปประมาทนะ แล้วไปบริหารว่าต้องให้ปลอดภัยมากกว่า นะครับ มีความกังวลก็เพื่อที่จะมาจัดการเพื่อหายกังวลและเพื่อความปลอดภัยมากกว่าครับ
โอเคค่ะคุณหมอถามถึงเรื่องตัวหมอพร้อมอะค่ะว่าคือยังไงใช้งานเพื่ออะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ตอนนี้พัฒนาอยู่นะครับ อย่างที่บอกนะ หมอพร้อมเขาทำอยู่บน LINE OA นะครับ ซึ่งคิดว่าคนไทยใช้ตรงนี้เยอะ นะครับ เพื่อเป็นการสื่อสารกับ พี่น้องประชาชน
อืม
นะครับ เราไม่ได้คิดที่ว่ามาแล้วต้องมาลงทะเบียนเหมือนอะไรอื่นๆเนี่ยเนาะ เพราะทุกคนมีสิทธิ์ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
มันจะมีบัญชีรายชื่ออยู่แล้ว นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดทุกคนเดินเข้ามาในโรงพยาบาลทั้งหมดเนี่ย มันก็จะลำบากนะฮะ สมมุติฉีดได้วันหนึ่งสัก200คน คนมา 1,000 คนเนี่ยลำบากแล้ว งั้นถ้าเกิดฉีดได้200คนเนี่ยมันก็ต้องมีระบบการที่จอง เวลาไปโรงหนังในจองว่าโอเคจองคิวหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดมีหมอพร้อมก็สามารถจองได้ว่าเราจะมาฉีดวันไหนฉีดโรงพยาบาลไหน นะครับ แล้วก็อาจจะกันส่วนหนึ่งสำหรับคนที่ walk in เดินเข้ามา
อืม
นะฮะ ผมว่าคงระบบคงต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ นั้นเราหลังจากที่มาฉีดเสร็จกลับไปเนี่ย เราก็สื่อสารกันได้อีก ถ้ามีแอปเนี้ยเราสื่อสารเราก็ให้คำแนะนำได้ กับเขาตอบกลับมาได้อย่างที่ผมบอกอ่ะ1วัน7 วัน
อืม
นะครับ1เดือน เข็มที่2ถึงคิวเข็มที่2แล้วไปเตือนบอกให้มาฉีดเข็มที่2
อืม
นะ เพราะเข็มที่2หลังฉีดเข็มที่2 2อาทิตย์ถึงจะถือว่ามีประสิทธิภาพเต็มที่ ใช่ไหม1ปลอดภัย2มีประสิทธิภาพเงี้ยก็คือต้องมาฉีดเข็มที่2ต่อ นะครับ แล้วก็ตามที่เรานัด ด้วยความสะดวกความรวดเร็วก็อย่างที่บอก ศักยภาพตรงนี้200คนโรงพยาบาลเนี้ยเอาให้เต็ม200คนกลับไม่ใช่จนล้นจนเจ้าหน้าที่ทำงานไม่ไหว นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราพยายามเซตระบบกันเอาไว้ครับ
อ๋อก็คือคนที่ต้องการจะฉีดถ้ามีรายชื่ออยู่ในกลุ่มที่จะได้รับวัคซีนแล้วต้องการจะเข้ามาฉีดก็แจ้งผ่านทางหมอพร้อม
ครับ คือตอนนี้
เหรอ
เขาไปหารายชื่อมาเลย
ค่ะ
นะคุณหมอที่เขาพัฒนาตรงจุดนี้เนี่ยเนาะรายชื่อมาบอกไปดูที่สมมติ18ปีขึ้นไปเนี่ยขอกกต.ได้ไหม หรือไปขอจากมหาดไทย
อืม
นะฮะแล้วก็โอเคคนอยู่พื้นที่ไหนพื้นที่ไหน ใช่ไหมฮะถ้าเกิดว่าโอเคเราจะอยากไปฉีดแล้วตอนนี้ถึงเรื่องของคนอายุ60ปีขึ้นไปเราก็เข้าไปดู เสร็จแล้วโรงพยาบาลใกล้ๆบ้านเราอยู่ตรงไหน โดยไม่ยิ่งในเขตเมืองกทมเนี่ยผมว่าเขตชนบทไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอ่ะเพราะว่าท่านรองนายกท่านมีนโยบาย3หมออยู่แล้ว
ค่ะ
คนไทยมีหมอประจำตัวหมอประจำตัวก็คุยกับคนว่าคุณอยู่ในกลุ่มเป้าหมายที่ต้องฉีดนะนัดวันอะไรให้ได้
อืม
แต่พอเขตเมืองใหญ่เนี่ยผมว่ามันต้องใช้เรื่องของดิจิทัลใช้เรื่องของการสื่อสารแบบนี้
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะดูว่าเราเข้าไปจองเมื่อไหร่ดีเพราะทุกคนมีสิทธิ์อยู่แล้วเพียงแต่จองวันเวลาเท่านั้นแหละนะฮะ นะอันนี้มันเป็นระบบที่เราพยายามทำขึ้นนะครับ
ค่ะหมายความว่าจะมีเป็นรายชื่อออกมาไหมคะแล้วให้ประชาชนเข้าไปเช็คว่าชื่อเราอยู่ในกลุ่มหรือยังใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่จะได้สะดวก
อ๋อ ค่ะแล้วถ้าต้องการจะรับวัคซีนก็แจ้งไป
ก็แจ้งไปว่าขอวันนี้วันนี้สะดวกงี้งี้ก็ขึ้นกับโรงพยาบาลเอาไปดูโรงพยาบาลไหนใกล้ๆโรงพยาบาลนี้ตอนนี้มีคิวว่างอยู่เหมือนไปดูหนังอ่ะใช่ไหมเอาเก้าอี้ไหนตรงนี้โอเคมีคิวว่าง100คิวเราขอตรงนี้ปุ๊บอาจจะเป็นเช้าบ่ายถ้าเกิด
อืม ค่ะ
นั่นอีกทีก็ตอนเช้าตอนบ่ายตอนเย็นได้ไหมอะไรเงี้ยขึ้นกับแต่ศักยภาพแต่ละโรงพยาบาล
อืม ค่ะ
นะครับก็เรียกว่าทำให้อำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชนให้มันแมทช์กันให้ได้นะครับ
ค่ะ
อันนั้นคือแผนที่เราวางไว้เนอะแต่เดี๋ยวต้องซักซ้อมกันอีกทีนะครับซักซ้อมอีกที
อืม อืม คิดว่าหมอพร้อมนี่จะเริ่มใช้ช่วงไหนอะคะ
ยังนะฮะตอนนี้พัฒนาอยู่นะครับอาจจะเป็นกลางๆเดือนแล้วมั้งก็เรียกว่าก่อนวัคซีนมานะ
ยังเนาะ อืม ก่อนวัคซีนล็อตแรกมา
ก่อนวัคซีนมาแล้วมันยังได้เป็นแบบเราติดตามผลได้ด้วย
ค่ะ
ติดตามผลว่าตอนนี้ฉีดไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วได้ความครอบคลุมเท่าไหร่ เหมือนอย่างวันนี้เราจะเห็นประเทศต่างๆเลยอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยเฮ้ยฉีดไปได้วันวันเขาฉีดได้ประมาณ 1.2 ล้านคน
ค่ะ
ของเราเนี่ยถ้าเกิดมีตัวเลขมาปุ๊บเนี่ยถ้าใช้หมอพร้อมเนี่ยก็จะรู้เลยวันหนึ่งฉีดได้เท่าไหร่ เรามีศักยภาพแค่ไหนเพราะวันนี้เราจะไปเจรจาต่อรองเช่นถ้าวัคซีนผลิตในประเทศอย่างเงี้ยของสยามไบโอไซเอนซ์เนี่ยเราง่ายในการบอกขอได้ไหมเดือนนึงเอาสักกี่ล้านโดส
อืม
เขาคงระบบเขาคงไม่ใช่ว่าเดือนนึงผลิตได้10 20 ล้านจะขอมา20 ล้านมาเก็บตุนไว้ก่อนเงี้ย ประเทศอื่นๆในอาเซียนซึ่งเขาต้องการด้วยเนี่ยเขาคงไม่ยอมหรอก
อืม
นั้นเขาคงมีข้อตกลงกัน
ค่ะ
เขาอาจจะให้เราแค่ครึ่งเดียวสมมติในประเทศอีกครึ่งต้องส่งออก อันนี้ไปดูข้อกำหนดเขาเนี่ยที่ผมทราบมาเป็นอย่างนั้นนั้นถ้าบอกว่าเขาผลิตได้20แล้วขอครึ่งหนึ่ง10 ล้านสมมตินะต่อเดือนเนี้ย แล้วเราฉีดได้ไม่ถึงเนี้ย แล้วจะไปเก็บที่ไหนอีกมีปัญหาอีกกับประเทศเพื่อนบ้านที่เขาต้องการอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเพื่อนบ้านถ้าเขาฉีดมันก็ป้องกันไม่ให้โรคมาบ้านเราด้วย ก็ต้องช่วยกันตรงจุดนี้ครับ
ค่ะในส่วนของรายชื่อที่บอกอะค่ะจะแจ้งทางหมอพร้อมด้วยหรือเปล่าคะ
เนี่ยหมอพร้อมต้องเป็นคนไปทำ
หมอพร้อม อืมโอ้
คนที่รับผิดชอบหมอพร้อมตอนนี้เข้าไปดูระบบที่ตรงไหนที่อำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้านได้มากที่สุด
ค่ะ
แต่ไม่ทิ้งระบบที่ว่าชาวบ้านเดินมาจองเองนะ walk in
อืม
ก็เข้าใจว่าบางคนไม่ได้
อืม
มีโทรศัพท์ที่จะไปเล่นไลน์อะเนาะแต่คุณว่าเล่นไลน์นี่น่าจะคนเยอะอะ
อืม
เดี๋ยวนี้ผู้สูงอายุผมก็เห็นเล่นไลน์กันเยอะแยะ นะครับน่าจะได้ประโยชน์นะครับ
ค่ะเหมือนก็เอาเข้ามาช่วยเพื่อสำหรับเพื่อลดการ walk in
ถูกต้องครับก็
อ่าค่ะ ค่ะสุดท้ายอยากให้คุณหมอย้ำในเรื่องของแผนการให้วัคซีนล่าสุดตอนนี้อะค่ะว่าเราจะมีแผนแบบ1 2 3 4ยังไงบ้าง
คือตอนนี้เราเตรียมระบบ
ค่ะ
เตรียมแผนว่าให้พร้อมที่จะฉีดวัคซีนเมื่อให้กับพี่น้องประชาชนเมื่อวัคซีนมาถึงประเทศไทย
ค่ะ
นะครับ เราก็เตรียมเรื่องของอย่างที่บอกอะเตรียมเรื่องของ กลุ่มเป้าหมาย เตรียมเรื่องของตู้เย็นที่จะเก็บ
ค่ะ
การขนส่งเป็นยังไงนะครับเตรียมบุคลากรของเราในการฉีดเตรียมให้พร้อมสถานที่ต่างๆนะครับแล้วก็เตรียมระบบอย่างเช่นหมอพร้อมอย่างเงี้ยอันนี้คือที่เราเตรียมกันเต็มที่เลยพอวัคซีนมาปุ๊บเราก็ได้ดำเนินการตามกลุ่มเป้าหมายตามพื้นที่ นะครับแต่วัคซีนเนี่ยมันเป็นการเสริมนะ มันไม่ได้มาทดแทนเรื่องของหน้ากากล้างมือหรืออยู่เว้นระยะห่าง อันนี้ยังต้องมีอยู่
ค่ะ
แต่ว่าวัคซีนเนี่ยเป็นตัวเสริมทำให้เรามั่นใจมากขึ้นว่าเราไม่ป่วย
อืม
วันนี้เหมือนเรามีเสื้อชั้นนอกป้องกันอยู่แล้ว นะครับมีเนี่ยใส่หน้ากากล้างมือเว้นระยะห่าง วันนี้เรามาใส่เสื้อชั้นในอีกตัวหนึ่ง นะครับมันจะได้ไม่หนาวไม่อะไรเงี้ยก็ว่าไปเนาะ ก็คือวัคซีน
ค่ะ
นั้นวัคซีนไม่ได้เป็นตัวที่มาทดแทน นะฮะในการป้องกันพื้นฐานที่เรามีอยู่แต่จะทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนะฮะแล้วเราก็สามารถที่ไปออกสังคมแล้วก็สื่อสารกันได้นะครับ
ค่ะหลักๆก็คือตอนนี้ของเรามีซีโนแวค2 ล้านที่จะมาก่อนแล้วก็แอสตราเซเนกาแบบสำเร็จ
ครับ 150,000
150,000
แต่ทั้งนี้ต้องมั่นใจเมื่อมาถึงบ้านเรานั่นแหละ
อ่าค่ะแล้วก็อีกล็อตใหญ่เลยคือที่สยามไบโอไซเอนซ์ผลิต
ครับผม แสงทรายครับผม
จะได้มิถุนาใช่ไหมคะ 26 ล้านโดส
มิถุนายนครับผม 26 ล้านโดส
ตามนี้โอเค
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะวันนี้ขอบคุณ คุณนายแพทย์โสภณ เมฆธนค่ะคุณผู้ชม สอบได้เลย
ครับโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ